สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลโคเรีย ฟอร์ ยู ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวเครื่องทารองพื้นยี่ห้อ Enfani Face Designer Auto Pad นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องทารองพื้นนะครับ อันนี้จะเป็นชุดใหญ่นะครับผม ชุดนี้จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์มากมายครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะ ตัวนี้ Made in Korea ครับ นี่นะฮะ ของเกาหลีแท้เลยครับ จะเป็นเครื่องทารองพื้นนะครับ เอ่อ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ จะมีอุปกรณ์ให้ อันนี้ก็จะมีมาร์กหน้าสองอันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว เป็นตัวครีมรองพื้นครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ โอ้หลอดสวยมากเลยครับ แพ็กเกจค่อนข้างหรูหรานะฮะ จะเป็นเครื่อง อันนี้จะเป็นครีมรองพื้นนะฮะ ซึ่งกดมามันจะมีหัวอยู่นี้ คุณก็กดตรงนี้แล้วครีมออกมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ป้ายที่หน้าได้เลยโดยมือที่เราจะ มือเราจะไม่ต้องไปสัมผัสกับตัว ตัวของไอตัวครีมเลยครับ ก็ผมเรียงมาเลย อันนี้ครั้งแรก นี้สองก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นครีมรองพื้นเหมือนกันครับ แต่อันนี้มาเป็นแบบหลอด เปิดตัวนั้นหมดแล้วก็ใช้อันนี้ ก็จะนี้บีบใส่นิ้วแล้วก็แต้มที่หน้านะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเกลี่ย ต่อไป จะมีหัวพับสำรอง อันนี้จะไม่มีรูตรงกลางแบบตัวฮานนะฮะ แบบอันนี้เนียนกิฟ แล้วก็มาดูตัวเครื่องกันครับโอ้หรูมากเลยครับ ตัวเครื่องก็จะมีแค่สวิตช์ปรับมีสองระดับนะฮะ ใช้งานง่ายแค่เลื่อนขึ้น ตรงนี้ที่ใส่ถ่าน ถ่านก็ดึงออกมาก็จะเป็นถ่าน ใช้ถ่านแค่สองก้อนเองครับ เป็นถ่าน สาม เอ นะ สอง เอ นะครับผม โอเค ไปก็ดันเข้าไปวิธีการใช้แค่เปิดตรงนี้ออกมา ก็จะมีหัวพับให้หนึ่งหัวนะครับ กดดันขึ้น มีเสียงสั่นไหมฮะ อันนี้ก็ใช้ทารองพื้นนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เอานี้เกลี่ยไปที่แก้ม เกลี่ย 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 คราวนี้มันจะเรียบเนียนยิ่งกว่ามือหลายเท่าเลยครับผม โอเคครับผม ถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวนี้ สั่งซื้อได้เลยในที่ all korea for you dot com ครับ ขอบคุณมากครับ